ก็ก่อนอื่นเลยใบเตยต้องขอขอบคุณศาลนะคะขอบคุณ
ไม่ต้องใจลงนิดนึงได้ไหมคะ
ท่านผู้พิพากษาที่ ให้ความเป็นธรรม แล้วก็ได้ดูพยานหลักฐานสืบทุกอย่างแล้วว่าเราก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแล้ววันนี้ก็เป็นผู้บริสุทธิ์ค่ะ
อืม อืม
ขอบคุณมากๆ ขอบคุณขอบคุณที่ ยังมีตาชั่งแห่งความยุติธรรม
อืม
ค่ะ ก็ก็ดีใจมากค่ะ ก็ดีใจมากก็ก็ที่ไม่ได้ออกมาพูดอะไรเลย หรือไปรายการหรืออะไรที่ไหนเลย เพราะว่าเรารอวันนี้ที่ที่เป็นบทพิสูจน์
ค่ะ
ของชีวิตจริง ๆ ค่ะก็ขอบคุณขอบคุณทนายพี่จิ้งแล้วก็น้องเฟิร์นทนายอมรนะคะ
อืม อืม
แล้วก็น้องเฟิร์นที่ที่สู้กันมาสู้ด้วยพยานหลักฐานเอกสารทุกอย่างใบเตยต้องบอกเลยว่าทนายใบเตยเก่งมากๆเก่งมาก
อืม
ๆ จริง ๆ แล้วก็สู้ด้วยความสุจริตด้วยเอกสารพยานหลักฐานทั้งหมดที่มีอย่างที่บอกไปตั้งแต่
อืม อืม
วันที่แจ้งข้อกล่าวหา
ค่ะ
ค่ะ
อยากอยากอยากให้คุณทนายอธิบายนิดนึงค่ะ
ความอืม
ในส่วนของวันนี้ที่ศาลที่ยกฟ้องอ่ะคือเป็นส่วนที่ผู้เสียหาย ฟ้องตรงกับกับศาลแต่ว่ายังมีที่ฟ้องกับ ดี เอส ไอ อยู่ใช่ไหมคะอธิบายในส่วนกฎหมาย
มันเป็นคดีเดียวกันหรือไม่เกี่ยวหรือยังไงคะ
หรือสองคดีมันไม่ใช่คดีเดียวกัน
เอาอย่างนี้นะฮะผมขอขออนุญาตนำเรียนนิดนึงว่าคดีนี้เนี่ยทางผู้เสียหายเขามาฟ้องคดีโดยตรง ผู้เสียหายก็คือบุคคลที่รับเขาบอกว่าได้รับความเสียหายจากคดีการเล่น Forex เหมือนกัน อีกคดีหนึ่งก็คือคดีของของดีของของพนักงานอัยการที่ฟ้องอยู่นะครับ ก็อีกคดีสำนวนหนึ่งแต่วันนี้เป็นสำนวนที่ผู้เสียหายเข้ามาฟ้องคดีโดยตรงต่อศาล
อืม
ซึ่งพยานหลักฐานถามว่าชุดเดียวกันไหมชุดเดียวกัน
ค่ะ
พิสูจน์ทุกสิ่งอย่าง สิ่งที่สงสัยเป็นภาพถ่ายที่น้องไปปรากฏ ไม่ว่าน้องแมนหรือน้องเตยที่ปรากฏอยู่ที่ท่านทุกคนที่เป็นสื่อออกข่าวมาที่สงสัยกัน อาจจะมีบุคคลบางท่าน ที่ชี้นำสังคม ว่าน้องก็ไปเกี่ยวข้อง ส่วนเหล่านี้เราสามารถพิสูจน์ได้เห็นได้หมดทุกอย่างในชั้นศาลครับ
อืม
ถึงผมก็เลยบอกแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างทีมทนายเราหรือตัวผมเองเนี่ยทำการบ้านครับ
อืม
ทำการบ้านมากๆด้วย
อืม
แล้วสิ่งที่ดีที่สุดก็คือสงสารนะครับสงสารน้องแมนอีกอีกคดีหนึ่ง
อืม
ซึ่งทางตัวผมเองก็จะพยายามประกันตัวน้องแมนไม่ได้ให้ได้นะฮะเรื่องของการการใช้ดุลพินิจของของทางตัวโจทก์นะครับว่า
อืม อืม
เขามีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ทุกๆอย่าง หรือทางเราเองก็มีสิทธิ์ที่อุทธรณ์ทุกสิทธิ์ทุกคู่ความมีสิทธิ์นะฮะจะจะไปตัดสิทธิ์เขาไม่ได้ครับต้องสุดแท้แต่ของเขาอะครับ
อืม
ก็มั่นใจอยู่แล้วแล้วก็ก็ได้รับความเป็นธรรม คือเอาจริงๆอย่างที่บอกว่าขอบคุณขอบคุณทางศาลอาญาค่ะ ขอบคุณผู้พิพากษาที่ให้ความเป็นธรรมกับตัวใบเตย แล้วก็ทุกๆคนมาก ๆเลย คือณวันนี้ความยุติธรรมยังมีอยู่จริง แล้วก็ เอ่อขอบคุณกำลังใจที่สำคัญเลยกำลังใจทนายทนายทนายมีส่วนสำคัญมากค่ะแล้วก็ขอบคุณครอบครัวขอบคุณแฟนคลับขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนขอบคุณโอกาสในการทำงานทุกๆอย่างเลยที่วันนี้มีมอบมาให้เราแล้วก็ขอบคุณมากที่ให้โอกาสใบเตยได้กลับไปดูแลครอบครัวได้กลับไปดูแลลูกแล้วก็ได้กลับไปร้องเพลงรับใช้แฟนเพลงแฟนละครดีใจดีใจที่สุดค่ะดีใจมาก
เตยรอคอยวันนี้มานานแค่ไหน
ๆก็ก็เท่าที่พี่ๆนักข่าวทราบตั้งแต่ปีที่แล้วเกือบปี
อืม
ที่อดทน
เตยอืม
กับทุกๆอย่าง
อืม
ค่ะคุ้มค่าค่ะคุ้มค่าก็จะบอกว่าสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอค่ะเพราะต่อจากนี้ก็ทำงานอย่างเดียวเลยค่ะก็ยังมีงานรอเอ่ออย่างวันที่ยี่สิบสามนี้ก็ฝากละครบัลลังก์ลูกทุ่งด้วยนะคะ on air ตอนแรกค่ะแล้วก็คอนเสิร์ตนะคะคอนเสิร์ตแล้วก็ก็คงจะได้ติดตามมีเซอร์ไพรส์ขึ้นคอนเสิร์ตหลายๆคอนเสิร์ตนะคะก็ก็คงจะทำมาหากินเต็มที่เพื่อเลี้ยงเวทมนต์อย่างดีที่สุดแล้วก็แล้วก็คงจะกลับไปรับใช้แฟนเพลงค่ะแฟนละครทุกๆคนเหมือนเดิมค่ะขอบคุณขอบคุณกำลังใจคือจะบอกว่าอย่างที่บอกว่าทุกคนอยู่เคียงข้างใบเตยเสมอเลยไม่มีใครที่ห่างหายไม่มีใครที่หนีหายเลยขอบคุณขอบคุณค่ายตัวเองที่ยังแบบคอยดูแลถามไถ่ขอบคุณเฮียขอบคุณทุกคนนะคะทุกค่ายที่ติดต่องานมาขอบคุณทุกเจ้าภาพทุกคนที่ยังเชื่อมั่นแล้วก็ยังยังเอ็นดูศิลปินลูกทุ่งนุ่งสั้นคนนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะก็เพื่อลูกค่ะทุกอย่างเพื่อเวทมนต์คุยค่ะก็ได้คุยก็ได้เจอก็ก็
ทำให้เขามีกำลังใจ
ใช่ค่ะก็ยังช่วยมันมันมันเอาจริงๆไม่ต้องมีอะไรต้องพูดกันเยอะค่ะแล้วก็ก็พยายามก็ช่วยดูแลกันจนถึงที่สุดค่ะ
อืมอย่างพี่แมนเขามีกำลังใจดีขึ้นไหม
ก็หลังจากวันนี้ไปใบเตยว่าก็น่าจะดีขึ้นค่ะ